สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีผักของเกาหลีนะคะ ที่กินในหน้าหนาวเอามาฝากนะคะ มีผักอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่มีสี่ฤดูใช่ไหมคะ มีฤดูหนาวใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อนพวกนี้ใช่ไหมคะ และทีนี้ผักของเขาในแต่ละละฤดูนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน บางผักก็กินได้ทั้งปี หรือบางผักก็มีแค่ช่วงฤดูนั้นๆนะคะ แล้วก็ผักไหนที่กินฤดูไหนๆมันจะอร่อย ทีนี้นะคะ คลิปนี้จะเอามาฝากหน้าหนาวก่อน หน้าหนาวว่ามีผักไหนมั่งนะคะ ที่กินแล้วก็มีรสชาติดีนะคะ แล้วก็ มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ควรที่จะกินในหน้าหนาวนะคะ ทีนี้เรามาดูคำว่าผักในภาษาเกาหลีที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่สองคำใช่ไหมคะ คำแรกเลยก็จะมีคำว่าเชโซ เชโซอ่านะคะ ส่วนคำที่สองก็คือยาเช ยาเชอ่าสองคำนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ทีนี้สองคำนี้มีความหมายเหมือนกันก็คือผัก แต่ว่าเขาจะมีความหมายที่แตกต่างกันอยู่นิดเดียวนะคะ ก็คือคำว่าเชโซ เชโซจริงๆความหมายของเขาก็คือเป็นผักที่เกิดขึ้นตามแปลงผักอ่าหรือเกิดขึ้นในสวน หรือว่าผักที่คนปลูกขึ้นมานะคะ เขาจะเรียกว่าเชโซ ทีนี้อีกคำว่ายาเช ยาเชตัวนี้นะคะ ก็เป็นผักที่เกิดขึ้นตามท้องทุ่ง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะทีนี้คำว่ายาแช่ตัวนี้นะคะ จริงๆเขาบอกว่าเป็นมาจากภาษาญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นสร้างขึ้นมานะคะ คนเกาหลีส่วนใหญ่ก็เลยใช้คำว่าแช่โซ แช่โซซะส่วนใหญ่มากกว่านะคะ จริงๆแล้วก็ความหมาย ใช้ได้ทั้งสองคำนะคะเขาก็ไม่ได้แยกว่าเออผักไหนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือผักไหนที่เกิดขึ้นที่คนปลูกต้องแยกพูดแยกเรียกเขาก็เอามารวมกันได้เลยนะคะ ก็คือเราจะเรียกคำว่าเชโซหรือยาเชก็ไม่ผิดนะคะเขาก็ตีให้เป็นความหมายเดียวกันก็คือเป็นผักไปเลยนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วคำคำว่าผักที่เป็นภาษาเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ ก็จะมีอยู่คำหนึ่งแต่เราไม่เคยได้ยินกันอ่าก็คือคำว่านัมเซนัมเซอ่านัมเซตัวนี้เป็นเป็นภาษาเกาหลีแท้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช้กันแล้ว แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ยินนะคะแต่ว่าได้ยินว่ายังเกาหลีเหนืออาจจะยังใช้อยู่นะคะนัมเซตัวนี้อ่าอันนี้ก็คือเป็นภาษาเกาหลีแท้นะคะนัมเซที่แปลว่าผัก อ่าค่ะเรามาดูผักแรกเลยนะคะ ที่แนะนำให้กินหน้าหนาวอ่าอันดับแรกเลยนะคะก็คือมู มู มูหรือว่าหัวไชเท้านั่นเองนะคะ จริงๆหัวไชเท้าเราก็เห็นอ่าทั้งปีจริงไหมคะเห็นทั้งปีเลย กินตอนไหนก็ได้เห็นทั้งปี แต่จริงๆถ้ากินช่วงหน้าหนาวก็บอกว่ามันจะมีรสชาติที่กรอบหวานอร่อยกว่านะคะการทำอาหารเขาก็เกาหลีก็เอาไปทำหลากหลาย บางทีก็เอาไปทำกิมจิบ้างเอาไป ผัดบ้างเอาไป เป็นอะไรอ่ะคือหลากหลายนะคะแล้วแต่ใครจะชอบทำอะไรนะทีนี้คนที่มีปัญหาเรื่อง อาหารไม่ย่อยอ่าท้องไส้ไม่ดีนะคะอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆนะคะเขาแนะนำให้กินหัวไชเท้าคนเกาหลีเขาจะแนะนำให้กินพวกหัวไชเท้าเยอะๆนะคะก็จะบอกว่าช่วยในเรื่องการย่อยอาหารได้ดีนะคะอ่ามู ต่อไปอันที่สองอ่าอันที่สองก็คือทังกึน ทังกึน ทังกึนหรือแครอทนั่นเองนะคะแครอทก็เหมือนกันค่ะเราก็เห็นอ่าทั้งปีเลยจริงไหมแต่ว่าถ้ากินช่วงหน้าหนาวเขาจะมีรสชาติที่กรอบหวานอร่อยกว่านะคะ อ่าแครอทก็เหมือนกันค่ะเอาไปทำอาอาหารก็แล้วแต่ใครจะชอบหลากหลายกินดิบก็ได้นะคะกินดิบก็ได้บางทีก็คนเกาหลีเขาก็เอาไปเอ่อ เปลือกเปลือกออกใช่ไหมแล้วก็จิ้มกินกับโคชูจังก็ได้นะคะก็อร่อยดีก็แครอทเขาก็มีวิตามินเยอะอ่าบำรุงสายตาอ่า อ่าหลากหลายวิตามินเขานะคะอ่าอันที่สองก็คือแครอทนะคะ ต่อไปอันที่สามอ่าอันที่สามค่ะก็คือ kale kale อ่า kale หรือคะน้านะคะอ่าคะน้าเนี่ยเขาจะมีความทนทานอ่าความทนทานกับอากาศหนาวได้ดีนะคะตัว kale ตัวนี้ อ่าปกติคนเกาหลีส่วนใหญ่จะชอบเอาไปห่อกินนะคะห่อกับอ่าหมูย่างเนื้อย่างอะไรพวกนี้หรือว่าเอามาห่อกับผักห่อข้าวกินนะคะก็จะห่อใส่ข้าวแล้วก็ใส่อะไรอะเทนจังโคจูจังเขาก็ก็ห่อกินกับข้าวเป็นกินสดนะคะ หรือบางคนก็เอาไปผัดก็ได้แล้วแต่นะคะตัวนี้เขาก็จะมีประโยชน์เรื่องอช่วยป้องกันมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะอะไรพวกนี้นะคะได้ดีนะคะก็อันนี้อันที่สามก็คือ kale หรือคะน้านะคะ kale ต่อไปค่ะอันที่สี่อ่าพาสลี พาสลี อ่าหรือพาสลีนั่นเองนะคะผักนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาก็มีความทนทานกับความหนาวได้ดีนะคะอ่าการทำอาหารก็หลากหลายแล้วแต่เอาไปยำเอาไปห่อกินกับหมูย่างก็มีนะคะแล้วก็ประโยชน์ของเขาก็คืออช่วยบำรุงสมองอความจำอะไรพวกนี้นะคะพาสลี ต่อไปค่ะอ่าโทราจี โทราจี อ่าโทราจีตัวนี้นะคะก็คือจริงเขาเป็นรากนะคะเขาอยู่ใต้ดินเนาะเขาเป็นรากเอ่อแต่ว่าคนเกาหลีก็นิยมเอามาทำอาหารอ่าเหมือนกันนะคะ อ่าเขาเป็นรากแล้วก็จะมีรสฝาดนิดนึงเวลาทำอาหารก็จะต้องอ่าปอกเปลือกออกก่อนแล้วก็ ฝานออกมาใช่ไหมคะให้เป็นฝอยๆเสร็จแล้วก็เอาเกลือ อ่าเอาน้ำตาลนะคะอย่างละช้อนผสมขยำทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็ให้เขาคายความฝาดออกแล้วค่อยเอาไปล้างน้ำนะคะแล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้นะ ทีนี้อาหารที่เขานิยมเอาไปทำกินนะคะก็จะมีมูชิมหรือยำนั่นเองนะคะบางคนก็เอาไปผัดอ่าส่วนใหญ่นะคะก็จะมีสองอย่างนี้ที่เห็นกินบ่อยๆนะคะก็คือมูชิมหรือว่าเอาไปผัดเอาไปผัดพกกึม โทราจีตัวนี้นะคะเขาก็จะมีประโยชน์ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะแล้วก็ป้องกันไวรัส เขาก็นิยมเอาไปทำอาหารหรือว่าทำเป็นยาด้วยนะคะอ่าทุราจิทุราจิตัวนี้นะ ต่อไปอูอง อูองอ่าอูอองนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรากเหมือนกัน อันนี้ก็นิยมเอามาทำทั้งอ่าเป็นทั้งยาแล้วก็ทำทั้งอาหารเหมือนกันนะคะ อูอองตัวนี้เหมือนกันนะคะเขาก็นิยมมาทำเป็นอาหารแล้วก็ทำเป็นยาหรือว่าเอาไปทำเป็นน้ำชานะคะอูอองบางทีก็ถ้าทำอาหารนะคะส่วนใหญ่จะทำเป็นโชริมอ่าโชริมจะมีหน้าตาอย่างนี้นะคะอ่าเขาก็จะทำเป็นอาหารจะมีแนวนี้จะเยอะกว่า แล้วก็ทำเป็นน้ำชาอ่าหรือว่าเป็นทั้งยารักษาโรคด้วยนะคะ คุณสมบัติของอูอองนะคะ หรือรากตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยเรื่องป้องกันหวัดอ่าแล้วก็โรคเรื้อรัง รักษาพวกโรคเรื้อรังอ่าแบบนี้นะคะ อันนี้คือคุณสมบัติของอูออง ต่อไปค่ะเซงกัง เซงกังหรือขิงนั่นเองนะคะ ขิงเขาก็นิยมกินในหน้าหนาว เพราะว่าขิงมีรสร้อนจริงไหมคะอ่าเขาก็ช่วยป้องกันเรื่องหวัดอ่าพวกหวัด พวกเจ็บคออาการไออะไรพวกนี้นะคะเขาก็นิยมกินหน้าหนาว ต่อไปค่ะพมดงอ่าพมดงตัวนี้นะคะ จริงๆเขาเป็นผักที่เกิดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิอ่าแต่ว่าฤดูหนาวเขาก็เกิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาก็แนะนำให้กินช่วงหน้าหนาวอ่าเพราะว่าแล้วก็การทำอาหารของเขานะคะก็จะมีหลากหลายเลย เอาไปห่อกินกับอ่าหมูก็ได้กินกับเนื้อย่างก็ได้นะคะ หรือเอาไปมูชิม เอาไปยำ เอาไปอ่าคอจรีอะไรพวกนี้นะคะเขาก็ทำได้หลากหลายเขาก็มีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็กินหน้าหนาวเขาจะรสชาติออกหวานๆเนาะแล้วก็คุณสมบัติของเขาประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือช่วยบำรุงสายตา แล้วก็มีวิตามินอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะต่อไปชิกึมชี ชิกึมชีหรือผักโขมเกาหลีที่เราเรียกว่าผักโขมเกาหลีนะคะ หรือชิกึมชีตัวนี้ จริงๆเขาเกิดในช่วงฤดูใบไม้ ผลินะคะ หรือช่วงหน้าหนาวเขาเกิดได้ทั้งสองฤดูนะ แล้วก็ นิยมเอาไปทำอาหารได้หลากหลายมาก ก็ส่วนใหญ่เกาหลีก็จะทำเป็น ยำเป็นยำบ้างเป็นผัดบ้างแล้วแต่นะคะอ่าชิกึมชีตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงสมองอ่าป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ดีนะคะอ่าชิกึมชี ชิกึมชีตัวนี้นะ ต่อไปค่ะอันสุดท้ายเพชู เพชูหรือผักกาดขาวที่เราเห็นกันบ่อยๆนั่นเอง ทีนี้จริงๆผักกาดขาวมันเกิดขึ้นทุกฤดูจริงไหมคะ แล้วทำไมถึงมากินหน้าหนาว จริงๆแล้วถ้ากินหน้าหนาวนะคะ เขาจะมีรสชาติที่กรอบหวาน เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเขาถึงมาทำกิมจิช่วงหน้าหนาว ช่วงเริ่มหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าทำช่วงนั้นนะคะเขาก็รสชาติของ เพชูตัวนี้นะคะ หรือว่าผักกาดขาวเขาจะมีรสชาติที่อร่อยหวานกรอบกว่านะคะ ก็เลยนิยมกินช่วงหน้าหนาว ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิบ ผักนะคะสิบอย่างที่แนะนำให้กินช่วงหน้าหนาวจริงๆมันก็มีอีกเยอะนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็หยิบมาบางส่วนเนาะที่เราเห็นกันบ่อยๆหรือว่าบางอันเราอาจจะไม่รู้จักอ่าก็คือกินช่วงหน้าหนาวแล้วจะดีทั้งบำรุงร่างกายเหมาะสำหรับกินหน้าหนาวแล้วก็กินหน้าหนาวแล้วจะมีรสชาติที่ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะค่ะก็ลองอ่าไปหากินดูนะคะสำหรับจริงๆแล้วผักของเกาหลีมีเยอะแยะมากมายเป็นพันเป็นร้อยพันเป็นชนิดเลยนะคะทีนี้ก็เดี๋ยวจะแยกออกเป็นหน้าหนาวหน้าฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิเอามาฝากกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นผักที่แนะนำให้กินช่วงหน้าหนาวก่อนเนาะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะลองไปหา กินดูนะคะผักช่วงหน้าหนาวค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ